และโดยสำนึกแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการเสียภาษีด้วยซ้ำที่ระบุเอาไว้ในบัญชีทรัพย์สินที่มีเอกสารแนบแค่เก้าแผ่นรายการละแผ่นเนี่ย จึงไม่ใช่หนี้ที่อยู่ในรูปแบบของสัญญาเงินกู้แน่ๆแต่เป็นตั๋วสัญญาใช้เงินหรือที่แวดวงธุรกิจเรียกกันว่าตั๋ว พี เอ็น ซึ่งเป็นหนี้สินที่แพทองธารซื้อหุ้นจากพี่สาวพี่ชายลุงป้าสะใภ้และแม่เป็นการซื้อหุ้นแบบซื้อเชื่อแล้วออกตั๋ว พี เอ็น แทนการจ่ายเงิน ที่ผมต้องตั้งคำถามนี้กับแพทองธารชินวัตรก็เพราะว่า แพทองธารชินวัตรคนคนนี้ที่ผ่านมามีพฤติกรรมในการใช้ช่องว่างทางกฎหมายทำนิติกรรมอำพรางในการหนีภาษีการรับให้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยของเราประชาชนมีสวัสดิการที่ดีกว่านี้ได้ ประชาชนสามารถได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลเข้าถึงยาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีกว่านี้ได้ปู่ย่าตายายของพวกเราสามารถได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มากกว่าเดือนละหกร้อยบาทได้ เด็กเล็กๆลูกหลานของพวกเราสามารถได้รับเงินอุดหนุนแรกเกิดที่ทั่วหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนที่มากกว่าเดือนละหกร้อยบาทได้ เด็กนักเรียนลูกศิษย์ของคุณครูสามารถกินอาหารกลางวันที่โภชนาการครบถ้วนกว่าที่เป็นอยู่ได้ ถ้าประเทศของเราไม่มีคนที่มีพฤติกรรมหนีภาษีอย่างแพทองธารชินวัตร